การที่เราจะยกระดับจิตวิญญาณขึ้นเนี่ยไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ มันไม่มีการบังคับกัน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่โลกทั้งใบโลกทั้งโลกนี้โดยเฉพาะในเขตตะวันตกเนี่ยมีการตื่นรู้กันมากมายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะทำไมต้องเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เพราะว่าในโลกนี้นะทุกอย่างนะคือพลังงาน เมื่อทุกอย่างมันเป็นพลังงานหมด ก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเราถูกสร้างขึ้นมานะคะจากพระผู้สร้างนะคะ เราเน่ะเป็นสะเก็ดเม็ดเล็กๆนะคะ ส่วนหนึ่งของ Prime Creator คือเราเนี่ยไม่ใช่แค่เกิดมาในชาตินี้ แล้วก็คือจบลงแค่ชาตินี้นะคะ จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันจะยังคงล่องลอยไปชั่วกาลอวสานนะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะณชาตินี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราเนี่ยลงมาเกิดนะคะในอวตารหรือในตัวของเราเนี่ยค่ะซึ่งเป็นอวตารนะคะ แล้วก็มีจิตวิญญาณของเราเนี่ยสวมใส่ เมื่อเราจากโลกนี้ไปกายตรงนี้มันก็คือสลายไป แต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยค่ะมันยังล่องลอยไปนะคะ ไปดินแดนที่มีความรักไร้เงื่อนไขนะคะ อันนั้นก็คือในมิติที่สูงขึ้นนะคะ เมื่อเราศึกษาในเรื่องของพลังงานเรื่องจักรวาลมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเรามาจากอีกมิติหนึ่งนะคะคือเป็นมิติที่สูงกว่า เราลงมาเกิดเพราะเราเลือกลงมาเพื่อที่จะหาประสบการณ์